สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามรับชมข่าวรอบโลกกับ Let's see by วนิดานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกากัน แต่ว่าเราจะไป ดูย้อนไปนิดนึงเป็นเรื่อง ข่าวเกี่ยวกับภาพสะท้อนชีวิตของว่าที่ประธานาธิบดีนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ผลการเลือกตั้งก็ยังไม่ได้ทราบเป็นที่แน่ชัดนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็เป็นข่าวที่เขานำมาเสนอเกี่ยวกับ ภาพในอดีตของผู้สมัครในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ ทางสำนักข่าว BBC นะคะเขาได้รวบรวมภาพถ่ายที่เป็นตัวแทนบอกเล่าชีวิตที่ผ่านมาของชายสองคนนี้นะคะ คนแรกก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์วัย 74 ปี แล้วก็นายโจไบเดนผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครตวัย 77 ปีนะคะ ต่างก็มีประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่า 7 ทศวรรษ ทั้งในด้านชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตการทำงานนะคะ โดนัลด์ทรัมป์เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน ปีคริสตศักราช 1946 ถือเป็นช่วงเวลาหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดไปได้ไม่นาน เขาเป็นลูกคนที่ 4 ของนายเฟร็ด ทรัมป์ มหาเศรษฐีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ชาวนิวยอร์ก แล้วก็นางแมรี่แอน แมคคราวทรัมป์ แม้ว่าทรัมป์เนี่ยจะเป็นทายาทมหาเศรษฐี แต่ว่าครอบครัวเนี่ยกลับมุ่งหวังให้โดนัลด์ทรัมป์เริ่มต้นทำงานในตำแหน่งล่างสุดในบริษัทของพ่อ ตอนอายุได้ 13 เนี่ยเขาก็ส่งถูกเข้าไปโรงเรียนเตรียมทหาร แต่ว่าเหมือนกับอาจจะไม่ใช่แนวทางของเขาอะนะคะ ทีนี้ทรัมป์ก็เลยได้หลังจาก ย้ายจากเตรียมทหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยจบการศึกษาคือเขาคงไม่ได้ชอบแนวนั้น ก็ย้ายมาที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียนะคะ พอจบการศึกษาที่เพนซิลเวเนียเขาก็ เริ่มเข้ามาช่วยบริษัทของพ่ออย่างจริงจัง แล้วก็กลายเป็นลูกคนโปรดที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้สืบทอดธุรกิจครอบครัวต่อจากบิดา หลังจากที่พี่ชายของเขาเนี่ยเลือกที่จะไปเป็นนักบินนะคะ ส่วนทางด้านไบเดนเนี่ย ไบเดนเขาเกิดที่เมือง รัฐเพนซิลเวเนียนะคะ เมื่อปี 1946 เขาเป็นลูกคนโตในบรรดาพี่น้อง 4 คนของครอบครัวชาวอเมริกาเชื้อสายไอริชที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกนะคะ ความท้าทายสำคัญในวัยเด็กของโจไบเดนเนี่ยก็คือเขาพยายาม เอาชนะปัญหาการพูดติดอ่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ใจให้เขาจนถึงช่วงมัธยม แต่ว่าการฝึกพูดหน้ากระจกเป็นเวลาหลายเดือน ช่วยให้เขาเนี่ยเลิกพูดติดอ่างได้สำเร็จ นายไบเดนเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยเดลาแวร์ จากนั้นก็เข้าเรียนต่อคณะนิติศาสตร์นะคะ ในเวลาต่อมาเขาก็ได้สมรสกับภรรยาคนแรกที่ชื่อนิเลีย แล้วก็เริ่มต้นอาชีพทาง ต่อมาเริ่มสู่วัยทำงาน ทรัมป์เขาเล่าว่าเขาเข้าสู่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยเงินก้อนเล็กๆจำนวนหนึ่งนะคะ เล็กๆของเขาก็คือ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่กู้มาจากบิดา ก่อนที่จะได้เข้าไปทำงานในบริษัทของครอบครัว ซึ่งเขาช่วยบริหารการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ในนครนิวยอร์ก ก่อนที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้บริหารใหญ่ของบริษัท โดยในปีคริสตศักราช 1971 เขาได้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Trump Organization แล้วก็ 6 ปีต่อมานายทรัมป์ก็ได้สมรสกับอีวานานะคะ เขาเป็นนักกีฬาแล้วก็นางแบบเชื้อสายเช็ก ปัจจุบันเนี่ยลูกๆจากการสมรสครั้งแรกเนี่ยก็เป็นกำลังสำคัญในการบริหาร Trump Organization นะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงที่ย้อนไปทศวรรษที่ 1970 นะคะ มาดูทางด้านของไบเดนกันบ้าง หลังจากได้รับการเลือกตั้งในปี 1972 นะคะ ขณะตั้งตาคอยจะได้ตำแหน่ง วุฒิสมาชิก แต่จู่ๆก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นกับนายไบเดน เมื่อภรรยาและก็ลูกสาวตัวน้อยที่ชื่อนาโอมิเสียชีวิตในอุบัติเหตุทางรถยนต์ ขณะที่ลูกชาย2คนคือโบและก็ฮันเตอร์ได้รับบาดเจ็บ นายไบเดนเป็นที่รู้จักและจดจำของผู้คนจากภาพที่เขาสาบานตนเข้ารับตำแหน่งวุฒิสมาชิกสังกัดพรรคเดโมแครตสมัยแรกจากห้องผู้ป่วยของโรงพยาบาลที่ลูกชายของเขาพักรักษาตัวอยู่ ต่อมาในช่วงทศวรรษ 1980 ทรัมป์เนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยความทะเยอทะยานได้เปลี่ยนจากการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในย่านบรูคลินแล้วก็ควีนส์ไปยังย่านแมนฮัตตันที่ทันสมัย หลังจากซื้อโรงแรมเก่าแล้วก็เปลี่ยนโฉมให้เป็นโรงแรมแกรนด์ไฮแอทอันหรูหรา เขาก็สร้างอาคารทรัมป์ทาวเวอร์สูง 68 ชั้นที่ถนน Fifth Avenue ซึ่งเริ่มเปิดทำงานในปี 1983 หลังจากนั้นก็มีการสร้างอาคารที่ใช้ชื่อตระกูลทรัมป์ตามมามากมาย แต่ใช่ว่าทุกอย่างที่นายทรัมป์จับจะกลายเป็นเงินเป็นทองไปเสียทั้งหมดนะคะ เพราะการลงทุนของเขาได้นำไปสู่ธุรกิจที่ 4 ที่เขาถูกฟ้องล้มละลายด้วย แล้วก็ในช่วงเดียวกันเนี่ยก็คือ ไบเดนนะคะช่วง 14 ปีแรกของการทำงานในรัฐสภาเนี่ยก็ได้สร้างชีวิตใหม่หลังจากการเสียชีวิตของภรรยาและก็ลูก เขาก็พยายามทำให้ลูกชายทั้งสองได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้ง โดยจะเดินทางไปกลับระหว่างบ้านในรัฐเดลาแวร์กับกรุงวอชิงตันดีซีเป็นประจำทุกวัน ก่อนที่ในเวลาต่อมาเขาก็จะแต่งงานใหม่นะคะกับครูสาวที่ชื่อจิล แล้วก็ทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอชลีย์นะคะ นายไบเดนเนี่ยเขาก็สร้างชื่อจากการทำงานในคณะกรรมาธิการยุติธรรมของวุฒิสภา แล้วก็เริ่มมีชื่อเสียงจนเป็นที่รู้จักระดับประเทศ ในปี 1987 เขาได้ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ แต่ก็ต้องถอนตัวออกไปหลังจากถูกกล่าวหาว่าเขาได้ลอกคำปราศัยของนายนิวนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเลเบอร์ของอังกฤษในขณะนั้น ต่อมาก็มาดูช่วงปี 1990 นะคะ ทรัมป์นะเขาก็เริ่มทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้ทำอย่างเดียวสำหรับนายทรัมป์นะเขาก็หันไปจับธุรกิจในแวดวงบันเทิง โดยเข้าไปเป็นผู้จัดการประกวดนางงามในปี 1996 ทั้งเวที Miss Universe Miss USA แล้วก็ Miss Teen USA นะคะ ขณะที่ชีวิตส่วนตัวนายทรัมป์ก็ได้หย่าขาดจากภรรยาคนแรก แล้วก็แต่งงานใหม่กับดาราสาวนะคะ ในปี 1993 ทั้งคู่มีบุตรสาวด้วยกัน 1 คน ก่อนที่จะหย่าขาดอีกรอบในปี 1999 ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่บิดาของนายทรัมป์เสียชีวิต ทรัมป์เคยกล่าวไว้ด้วยนะคะว่าพ่อก็คือแรงบันดาลใจของเขา สำหรับไบเดนช่วง ในปี 1991 นะคะ นายไบเดนเนี่ยเขาก็ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการในขณะนั้น เป็นผู้นำการไต่สวน แล้วเขาก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักเรื่องการจัดการกับหลักฐานของนางสาวฮิลนะคะ ทีนี้เขา ชาวอเมริกันเนี่ยต่างเฝ้าดูการถ่ายทอดในช่วงเวลานั้นนะคะ ว่านักกฎหมายของมหาวิทยาลัยโอคลาโฮมาชื่อนางสาวแอนนิต้าฮิลเนี่ยขึ้นให้การต่อคณะกรรมการยุติธรรมของวุฒิสภาที่เปิดการพิจารณาการเสนอชื่อนายโทมัสเป็นผู้พิพากษาศาลสูงสุดของสหรัฐเนี่ยแต่ว่านาย ไบเดนในฐานะประธานกรรมการเนี่ยเขาเป็นผู้นำการไต่สวน แต่เขาถูกวิจารณ์เรื่องการจัดการกับหลักฐานของนางสาวฮิล ซึ่งนางสาวฮิลเนี่ยเขาพยายามเสนอว่าคนนี้ไม่เหมาะกับการที่จะเป็นผู้พิพากษาสูงสุด เนื่องจากว่าเขาเคยร่วมงานกันมาก่อน แล้วก็นายโทมัสเนี่ยเคยมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศต่อเธอหลายครั้ง แต่ดูเหมือนว่าไบเดนครั้งนั้นน่ะจะพยายามปกปิดความผิดของ ผู้ที่ได้รับการเป็น ผู้เสนอชื่อเป็นผู้พิพากษาสูงสุดของสหรัฐนะคะ ในการให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์เมื่อปี 2019 ที่เขาขุดขึ้นมาอีกรอบนึงเนี่ยไบเดนก็กล่าวว่าเขาก็เสียใจที่นางสาวฮิลได้รับการปฏิบัติเช่นนั้น แต่ก็พยายามไม่ได้พูดถึงเรื่องความผิดหรือว่าการกลบเกลื่อนเรื่องการไต่สวนในครั้งนั้นนะคะ ค่ะต่อมาดูในปี 2000 กันบ้างนะคะ ในปี 2003 เนี่ยนายทรัมป์ได้เป็นตัวละครเอกในรายการเรียลิตี้นะคะ ซึ่งเขาสวมบทเป็นทั้งนักธุรกิจแล้วก็คนดังในแวดวงสื่อ โดยให้ผู้ร่วมรายการเข้าแข่งขันทำงานในอาณาจักรธุรกิจของนายทรัมป์ เขาทำรายการดังกล่าวยาวนานถึง 14 ตอนนะคะ แล้วก็ระบุในการเปิดเผยข้อมูลด้านการเงินว่าได้รับค่าจ้างจากเครือข่ายโทรทัศน์ ให้ทำรายการนี้เนี่ยเป็นเงินทั้งสิ้น 213 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็ในปี 2005 นายทรัมป์ก็สมรสกับเมลาเนียภรรยาคนปัจจุบันนะคะ ซึ่งเป็นอดีตนางแบบชาวสโลวีเนีย แล้วก็มีบุตรชายด้วยกัน 1 คน ส่วนช่วง ปี 2000 นะคะ ของนายไบเดนเนี่ยเขาก็ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้งในปี 2008 ก่อนที่จะถอนตัวออกไป แม้จะพลาดโอกาสดังกล่าว แต่ชื่อของเขากลับมาเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ หลังจากเมื่อวันที่ 23 สิงหาปี 2008 เนี่ย นายบารักโอบามาเขาประกาศให้นายไบเดนเนี่ย เป็นคู่ท้าชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีของเขา และในที่สุดทั้งคู่ก็ชนะการเลือกตั้ง และก็ได้ดำรงตำแหน่งถึง2สมัย นายโอบามาและก็นายไบเดนเนี่ยได้กลายเป็นเพื่อนร่วมงานที่มีความสนิทสนมกันแน่นแฟ้น โดยที่นายไบเดนเนี่ยมักเรียกนายโอบามาว่าน้องชายของเขานะคะ ต่อมาทศวรรษที่ 2010 นะคะ ประมาณเดือนมิถุนายนปี 2015 นายทรัมป์ก็ได้ประกาศตัวลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ ทว่าการรณรงค์หาเสียงของเขาต้องเผชิญกับเรื่องอื้อฉาวมากมาย เช่น การเผยแพร่คลิปจากปี 2005 ที่เผยให้เห็นว่า เขาพูดจาเชิงลามกเกี่ยวกับผู้หญิง รวมทั้งข้อกล่าวหาต่างๆ ซึ่งรวมถึงจากเพื่อนสมาชิกพรรค ริพับลิกันที่ระบุว่าเขาไม่เหมาะสมกับตำแหน่งประธานาธิบดี อย่างไรก็ตามนายทรัมป์ก็ได้ประกาศต่อกลุ่มผู้สนับสนุนเขาอยู่เสมอว่าเขาเอาชนะโพลสำนักต่างๆที่ให้เขามีคะแนนตามหลังนางฮิลลารีคลินตันคู่แข่งจากพรรคเดโมแครต โดยนายทรัมป์นะบอกว่าหากเขาได้เป็นประธานาธิบดีเขาจะกวาดล้างธุรกิจในแวดวงการเมืองสหรัฐ หมายถึงว่ากวาดล้างการทุจริตนะคะ ความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยกลายเป็นจริงในที่สุด หลังคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งเมื่อปี 2016 แล้วก็สาบานตนเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 45 เมื่อวันที่ 20 มกราคมปี 2017 นะคะ ทางด้านไบเดน ก็มีเหตุการณ์ที่น่าประทับใจในช่วงทศวรรษนี้นะคะ ในการเลี้ยงอำลาตำแหน่งประธานาธิบดีนายโอบามา ก็ได้สร้างความประหลาดใจให้นายไบเดนด้วยการมอบเหรียญแห่งอิสรภาพของประธานาธิบดีนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์สูงสุดของสหรัฐ ซึ่งประธานาธิบดีเนี่ยมอบเพื่อเป็นเกียรติคุณแก่ผู้สร้าง คุณูปการต่อประเทศชาติ เขาบอกว่าการได้รู้จักกับโจไบเดนคือการได้รู้จักความรักที่ปราศจากการเสแสร้ง การรับใช้โดยไม่คำนึงถึงตนเอง แล้วก็การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นายโอบามากล่าว แม้การร่วมงานกับนายโอบามาเนี่ยจะถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จ แต่ว่านายไบเดนกลับต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมในครอบครัวอีกครั้ง เมื่อโบลูกชายของเขาเสียชีวิตจากโรคมะเร็งในสมองเมื่อปี 2015 ขณะที่มีอายุแค่ 46 ปี เขาก็ถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งในแวดวงการเมืองสหรัฐ แล้วก็ตั้งเป้าจะลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าการรัฐเดลาแวร์ในปี 2016 นะคะ ต่อมามาดูในช่วงปีล่าสุดเลยนะคะก็คือปี 2020 การรณรงค์หาเสียงชิงตำแหน่งเก้าอี้ผู้นำสหรัฐสมัยที่ 2 ของนายทรัมป์เนี่ยปิดฉากลงท่ามกลางการระบาดโรค เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งฆ่าชีวิตคนอเมริกันไปแล้วกว่า 230,000 ราย โดยทั้งตัวเขาแล้วก็ตลอดจนภรรยาเนี่ยแล้วก็ลูกชายคนเล็กก็ติดเชื้อไวรัสนี้เช่นกัน รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำเนียบขาวอีกหลายคน ในช่วงไม่กี่วันก่อนถึงการเลือกตั้งวันที่ 3 พฤศจิกายนเนี่ยนายทรัมป์ก็ได้เรียกร้องให้รัฐต่างๆ หลีกเลี่ยงการล็อกดาวน์ในขณะที่เขาเร่งเดินหน้าหาเสียงในรัฐที่ถือเป็นสนามเลือกตั้งที่มีการแข่งขันอย่างสูสี ส่วน เรื่อง โควิด -19 เนี่ยของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีทั้งสองเนี่ยถือว่าแตกต่างกันมาก โดยนายไบเดนเนี่ยเขาก็จะกล่าวว่าการจัดการวิกฤตไวรัสเนี่ยถือว่า เป็นสิ่งที่สมควรต้องจัดการก่อน แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่เลวร้าย ซึ่งนายทรัมป์เนี่ยดูหมิ่นสถานการณ์ แล้วก็ทำให้โรคเนี่ยแพร่กระจายไปอย่างมากในอเมริกา ไบเดนเขาก็ได้ออกมาพูดเลยว่า ถ้าเขาชนะการเลือกตั้งก็คงจะต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก เพื่อยุติการระบาดใหญ่ครั้งนี้ และเขาก็สัญญาว่าเขาจะเริ่มทำสิ่งที่ถูกที่ควรตั้งแต่วันแรกของการทำงาน นายไบเดนกล่าวไว้นะคะ วันนี้ก็ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะ ก็ถือว่ารู้ประวัติที่มาความเป็นมาเป็นไปของทั้งสองคนนี้นะคะ ทีนี้ ถ้าผลการเลือกตั้งสรุปออกมายังไง เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันต่อไป พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ